มื้อนี้มาทำสวนจ้ะพี่น้อง ถางหญ้า ถางหญ้าออกจากสวนเงาะ วิถีของคนสวน เวลาว่างก็ไปซ้อมดนตรี งานหลักคือเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนจนเฒ่าแล้วก็ยังบ่รวย
รวยก็ต้องไปเล่นหุ้น
คุณเอาไปถางกอไผ่ออก กอไผ่ขึ้นเต็มแล้ว เออ เดี๋ยวก็ไปวนว่าเมื่อยอีก กุหลาบต้นผักอีเลิศขึ้นเต็มเลย อันนี้ล่ะปลูกทีเดียวขึ้นมาเป็นพัวเลย ตอนแรกมันไม่มีนะ มันมีนิดเดียว มันมาจากไหนไม่รู้ มันลอยมาน่ะ มันลอยมาจากน้ำ น้ำไหลมาเนี่ย มันก็เลยขึ้นมาทีนี้พรึบเลย อันนี้มีมังคุดอยู่ต้นเดียว มันหงำ มันเลยบ่เป็น นั่นล่ะ ลูกหนึ่งยังห้อยต่องแต่งอยู่นั่นล่ะคุณ มังคุด นั่น แข็งแล้วมั้ง
ละหมดพุทธา
ปีนี้เป็นอยู่ห้าลูก แต่ว่าไม่ได้กินสักลูกหรอก ปีที่แล้วได้อยู่ 3-4 โล มื้อนี้มาถางหญ้า ถางมือ เครื่องน้ำมันหมด มังคุด คือบักโม่งนั่นล่ะ คล้ายๆ บักโม่ง ถางแล้วก็โล่งเลยเนาะ มันคุ้มแล้วมันก็บ่เป็น กิ่งนั่นน่ะมันบ่เป็นดอก เพราะว่ามันคุ้มต้นนั่น ไว้กินกับเมี่ยง ไอ้เลิศ ชะพลู อันนี้ต้นโรงเรียน เงาะโรงเรียน อันนั้นเงาะสีทอง